สนับสนุนผู้พิทักษ์โดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
สวัสดีครับในขณะที่หลายองค์กรได้รวมกลุ่มการต่อต้านการส่งสุนัขและแมวไปเปิดเป็นอาหารครับขณะเดียวกันยังคงมีสุนัขและแมวถูกทำทารุณกรรมจึงทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันขึ้นมาเพื่อเรียกร้องให้มีกฎหมายคุ้มครองพวกมันพักสักครู่กลับมาติดตามชมในผู้พิทักษ์ครับ
เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเจ้ากล้วยหอมแมวพันทางเพศผู้ ตกอยู่ในสภาพอิดโรยอาการสาหัสปางตายจากการถูกทำร้าย ขาทั้งสี่ไม่สามารถใช้การได้ ถูกพบอยู่ที่หน้าบ้านนางยวนทิพย์สะอุบล
เขาก็มาในสภาพแบบ หน้านี่แบบเยินมันเลยคือแบบคางนี่เบี้ยวไปข้างนึงแล้วก็สภาพเกลอะกลางด้วยโคลนทั้งตัวโดนเหมือนโดนอะไรแข็งๆฟาดเข้าไปที่ใบหน้าแล้วก็กรามข้างล่างนี่ก็จะเบี้ยวไปอยู่ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็จะเบี้ยวมาฝั่งนี้แล้วพอแบบเปิดอ้าปากเขาร้องขึ้นอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าอุ้ยแบบเพดานนี่เป็นแผลแบบใหญ่มากเหมือนรอยแยกออกมาอย่างเงี้ยค่ะก็ไปโรงพยาบาลแถวเนี้ยค่ะคิดว่าแบบเขาจะไม่รอดแล้วไงแบบว่าคุณหมอช่วยด้วยทำยังไงก็ได้ที่แบบให้เขาดีที่สุดอ่ะเพราะว่า
นางยวนทิพย์นำกล้วยหอมมาดูแลรักษาอย่างใกล้ชิด ให้อาหารทางสายยางเนื่องจากไม่สามารถบดเคี้ยวอาหารเองได้ และมีผู้ใจบุญร่วมบริจาคให้ความช่วยเหลือผ่าน เฟซบุ๊ก จนอาการของแมวตัวนี้ดีขึ้น
ถ้าพวกคุณไม่มีเมตตาให้เขา เนี่ยที่คุณทำร้ายเขาคุณดูสิคะนะคะแล้วเกิดกับลูกหลานคุณแล้วคุณจะทำยังไงขอให้หยุดดีกว่านะคะหยุดเถอะ
นี่เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของการทารุณสัตว์ ที่ทำให้กลุ่มคนรักสัตว์จากไทยโซเชียลเน็ตเวิร์กร่วมกันร่างพรบการทารุณกรรมสัตว์และจัดสวัสดิภาพสัตว์ วันนี้พวกเขาจึงออกมารวมตัวกันเพื่อทวงถามถึงความคืบหน้าในพรบฉบับนี้ เมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
วันนี้เราลุกขึ้นมาปกป้อง และเป็นการแสดงออกด้วยว่าประเทศไทยของเรานะครับกำลังก้าวเข้าสู่สังคมอารยชน ที่เราจะเป็นมนุษย์ที่พัฒนาแล้วจะไม่ทำกับเพื่อนสัตว์เลี้ยง หรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแบบนี้
ข้อเรียกร้องหลักอิสรภาพ ห้า ข้อ คืออิสรภาพจากความหิวกระหาย ไม่สะดวกสบาย ความเจ็บปวด ความหวาดกลัว และอิสรภาพที่จะแสดงออกตามธรรมชาติของสัตว์
เราอยากให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำของ เอ อี ซี ให้โลกอาเซียนเขารู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่นำร่องเรื่องของการคุ้มครองสัตว์ดีกว่า ดีกว่าเป็นผู้นำเรื่องของการค้าสุนัขข้ามชาติ
คนใจเมตตาย่อมกรุณาต่อเพื่อนร่วมโลก เขาทุกโศกเห็นผู้ทุกข์ทน ยังมีมากมาย ยื่นมือช่วยเหลือนำ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการผู้พิทักษ์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา
ไม่หวังสิ่งใด
สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที
เพราะว่าเขา
วันนี้สวัสดีครับ